Ford RMA จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าโชคหล่นทับ โชคที่ หนึ่ง สำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม และรับรถก่อนวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ ลุ้นรับฟรี Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลไปขับฟรีๆกันเลยค่ะ โชคที่ สอง และสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ และรับรถก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ ได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านกันด้วยนะคะ และโชว์รูม Ford RMA ทุกสาขาของเรานะคะ จะมีงานอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ และยังมีของรางวัลอีกมากมาย และถ้าหากอยากได้ของรางวัลใหญ่หล่นทับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ แค่แวะมาหาเราที่ Ford RMA ทุกสาขาค่ะ เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถยนต์ Ford คิดถึง Ford RMA ของเราค่ะ บ๊ายบาย
These lips, they don't talk.